มาครับ มาดูงานติดตั้งนะครับ คันสุดท้ายวันนี้ฮะ ติดตั้งจอ Android ขนาด สองสามสอง นะครับ เก้า นิ้วใน All New d-max ประมาณ สองพันสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการงานติดตั้งเป็นยังไง คันนี้ติดตั้งครบเลยนะฮะ ตามชุดโปรโมชั่นนะฮะ ได้ทั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android พร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ ที่เป็น เอ เอช ดี เข้าเกียร์ถอยครับ กล้องถอยแสดงผลพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้นะฮะ จะเห็นคนนั่งอยู่ด้านหลังเลยนะครับ แบบนี้ฮะ อ่านะปรับนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดไฟหรี่หน่อยครับ เปิดไฟหรี่หน้าจอจะ drop ลงนิดนึงนะครับ แบบนี้ฮะ ตัดกล้องถอยครับ โอเคครับ เข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ สามารถเช็คได้ว่าเปิดแอปอะไรบ้างนะครับ สามารถปัดปิดได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ กดหน้าจอแบบนี้ อันนี้คือหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักสีสันสวยงามนะครับ รองรับ หนึ่ง เค นะฮะ ตัวนี้ฮะ โอเค ปรับภาพเรียบร้อยนะครับ ดูต่อฮะ นี่ครับ หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ เรียกดูกล้องผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Traffic Safety นะฮะ ตัวนี้ฮะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกล้องบันทึกนะครับ ตัวนี้ สามารถเรียกดูไฟล์ที่บันทึกได้ กดครับ นี่ครับ ไฟล์ที่บันทึกเรียกดูผ่านตรงนี้นะ เปิดแฟ้มฮะ เนี่ย กดไปเลยนะครับ ที่บันทึกไว้แล้วนะ บันทึกทั้งภาพและเสียงนะครับ ตัวนี้ โอเค back ออกมาฮะ back ออกไปนะครับ back ออกไปครับ เรียบร้อยฮะ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube กด Subscribe ไว้มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ เข้าไปรับชมกันได้เลย ตัวนี้ สองสามสองแปด คอฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูดูคุณภาพของภาพสักนิดหนึ่งนะฮะ เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะ ลองดูฮะ เดี๋ยวกดดูฮะ โฟร์ เค ให้ดูว่าภาพ โฟร์ เค จะสวยขนาดไหน ตัวนี้รับ หนึ่ง เค เลยนะครับ ดูความชัดของภาพมาดูกันครับ สวยๆฮะ เดี๋ยวขยายจอใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ครับ ความชัดสวยงามของภาพครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะติดตั้งจอ Android ติดรถทุกรุ่นนะครับ เรามีให้บริการนะครับ ใครอยากได้ แรมนะครับ หรือสเปคเท่าไหร่นะครับ inbox มาสอบถามได้นะครับ หรือเขาติดตั้ง Walk in หน้าร้านเลย ตัวนี้เป็น สองสามสองแปด คอ นะครับ ภาพสวยกระทัดรัดนะครับ หน้าจอลงพอดีนะครับ สามารถใช้งานฟังก์ชันเดิมตัวรถได้นะครับ โอเคนะ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ